สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับกับ Masterclass ชลิตาคลินิกเวชกรรมของเรานะครับผม topic วันนี้ก็คือ รู้โครงสร้างใบหน้าประหยัดค่าทำหน้าเป็นเท่าตัวครับผม
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะหมอสัน
เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับทางการแพทย์ของเรามีการอัปเดตมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวยาใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามานะครับ
อือฮึ
งานฉีดฟิลเลอร์ตัวใหม่ๆ biostimulator ตัวใหม่ๆ รวมไปถึงเครื่องกระชับใบหน้ากลุ่ม Monopolar RF กลุ่ม HIFU ต่างๆนะครับ มากมายก่ายกองเลยนะครับ ซึ่งการที่เรามีตัวยาใหม่ๆอัปเดตขึ้นมานะครับ ถือว่าดีมากๆเลย แต่นะครับจะมีคนไข้กลุ่มบางกลุ่มนะครับ ที่ต้องการลองของใหม่นะครับ ตัว Biostimulator ออกใหม่ก็อยากจะลองฉีดหน้าตัวนั้นบ้าง มีตัวยาใหม่ๆ ก็อยากทำบ้าง หรือมีเครื่องใหม่ๆ ก็อยากอัปเดตตามเทคโนโลยีของมันนะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่าจริงๆมันก็ดีครับคุณหมอเหมียว แต่หารู้ไหมว่าเราเนี่ยกำลังทำหน้าชั้นผิวเดิมซ้ำๆย้ำๆจนบางครั้งทำให้เราขาดการดูแลในชั้นผิวอื่นๆไปนะครับคุณหมอเหมียว เห็นด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าบางคนก็คือทำๆไปแต่ว่าไม่รู้ว่ามันไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนหรือ target มันอยู่ที่ชั้นไหน
ใช่
ซึ่งบางคนก็คือทำซ้ำๆเป็นตัวยาเดิมๆที่ไปกระตุ้นคอลลาเจนที่ชั้นเดิมอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำได้นะ แต่ว่ามันก็รู้สึกว่าสูญเสียงบประมาณ
ใช่ครับ วันนี้นะเราจะแกะหลักสูตรกันว่า เอ๊ะทำหน้ายังไงถึงคุ้มค่าที่สุดนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์กับเรามากที่สุด เพราะว่าพวกเราเนี่ยมีงบจำกัด การทำสวยแต่ละครั้งนะครับ คือการลงทุน เพราะฉะนั้นการลงทุนมันจะต้องได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ากลับมามากที่สุดเนาะคุณหมอเมีย
จริงๆ แต่ว่าถ้าใครมีงบไม่จำกัดก็คือสามารถทำได้นะคะ แต่อันนี้เราอยากจะช่วยในการกรุ๊ปเครื่องมือต่างๆนะคะ เพื่อให้คนไข้เราได้ทำในตัวที่ตอบโจทย์จริงๆ
โอเค
อ่า
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราเริ่มรู้จักโครงหน้ากันก่อนเลยนะครับ จริงๆแล้วโครงหน้ามันมีหลายชั้นมากๆเลยครับ แต่ผมขอ scope ง่ายๆนะครับ เป็นทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกัน ชั้นแรกคือชั้น Deep Part นะครับ หรือชั้นลึกก่อนนะครับ จะประกอบด้วยกระดูกกับไขมันชั้นลึกนะครับ ชั้นนี้เปรียบเสมือนโครงสร้างเสาเอกของใบหน้าเราเลยครับ เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ย ตัวนี้มันจะแฟบลงเรื่อยๆ
อือฮึ
เปรียบเสมือนเสาของหน้าเราอะค่อยๆงอตัวลงเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราอายุมากขึ้น 30 40 50โครงสร้างของหน้าเราก็จะยุบตัวลงทำให้หน้าเรายุ้มเข้ามาหรือเหี่ยวลงนั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นชั้นนี้นะครับจะต้องแก้ไขด้วยอะไรครับคุณหมอเหมียว
ตัวนี้ก็จะเป็นฟิลเลอร์ในการยกหน้าค่ะ
ใช่แล้วครับ ชั้นนี้นะครับก็คือเราต้องใช้ฟิลเลอร์นะครับในการแก้ไขปัญหารูปหน้าตรงนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มีหลายตัวมากๆเลยนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลล้วนแล้วตอบโจทย์ในชั้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเติมฟิลเลอร์เนี่ยเอาจริงเอายี่ห้อไหนก็ได้นะ ผมพูดตรงขอให้เป็นของแท้และมีคุณภาพนะคุณหมอเหมียวเนาะ
อือฮึ
เราเติมให้ถูกวิธีถูกเทคนิคนะครับ และก็ที่สำคัญเป็นเทคนิคในการรักษารูปหน้าจริงๆนะครับ จะทำให้รูปหน้าของเพื่อนๆนะครับ จะกลับมาตึงกระชับขึ้น เปรียบเสมือนเราจับเสาเต็นท์หรือเสาโครงหน้าของเราเนี่ยให้ตึงขึ้นครับ อะไรก็ตามที่เหนือกว่านั้น เช่นหนังหน้าเรา เช่นโครงสร้างอื่นๆนะครับ มันก็จะตึงขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นนะครับชั้นนี้ง่ายๆและ simple มากคุณหมอเหมียว คือการใช้ฟิลเลอร์เท่านั้นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องลองตัวนี้ออกใหม่ตัวนั้นออกใหม่นะครับ ให้โฟกัสกับฟิลเลอร์ที่ดีไปเลย แล้วก็ให้ดูในเรื่องของเทคนิคของคุณหมอในแต่ละคลินิกนะครับ ว่าเทคนิคในแต่ละงานของเขาเนี่ยถูกจริตของเราไหมนะครับ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าชอบผลงานนั้นก็สามารถเข้าไปหาคลินิกนั้นได้เลยครับผม
ใช่ค่ะ ก็คือบางคนกังวลในเรื่องของความเป็นธรรมชาติ บอกเลยว่าเป็นธรรมชาติแน่นอนค่ะ ถ้าเติมฟิลเลอร์อย่างถูกชั้นแล้วก็ถูกเทคนิคค่ะ
ใช่แล้วครับ อ่ะ ต่อไปชั้นที่2แล้วกันเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ค่ะ
นะครับ
ต่อไปก็เป็นชั้นที่อยู่เหนือขึ้นไปกว่านั้นนะคะ ก็จะเป็นชั้นกล้ามเนื้อ ชั้นหุ้มกล้ามเนื้อค่ะ ตรงนี้ก็จะใช้ตัวโฟกัสอัลตราซาวด์
ใช่แล้วครับ
ค่ะ หรือว่า HIFU ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ultherapy หรือว่าตัว HIFU อื่นๆนะคะ พลังงานตรงนี้จะลงมาที่ชั้นนี้เลยค่ะ มันก็จะช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนในชั้นนี้ แล้วก็จะใช้เวลาประมาณ 1-3 เดือนในการยกกระชับใบหน้าค่ะ ซึ่งชั้นนี้ก็เป็นชั้นเดียวกับที่เขาเอาไว้ผ่าตัดดึงหน้า
ใช่แล้วครับ
ถูกต้องค่ะ
ในชั้นนี้ก็ยังมีตัวโปรแกรมใหม่อีกอันนึงที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็คือ Monopolar RF นะครับ ซึ่งมันจะมีเครื่องที่เป็น Generation ใหม่ ตัวนี้พลังงานสามารถลงลึกเข้าไปถึงในชั้นนี้ได้ใช่
มาถึงชั้นนี้ คือจริงๆตัว Monopolar RF ที่เรารู้จักกันดั้งเดิมค่ะ ก็คือตัว Thermage ตัวนี้มันจะลงตั้งแต่ชั้นบน ผิวชั้นบนเลย มาจนกระทั่งเหนือชั้นกล้ามเนื้อตรงนี้ แต่ว่ามันมีเครื่องมือที่ออกใหม่ ที่มันมีพลังงานเพิ่มขึ้นมา ที่เรียกว่าหมอสัน
ชื่อว่าโปรแกรม Surf ครับผม ตัวเนี้ยมันก็จะเป็น combination ระหว่าง 2 เมกะเฮิรตซ์ใช่
คล้ายๆตัวเก่าใช่
แต่มันมี2 wave ความยาวคลื่นที่มันลงลึกมากกว่า ทำให้ตัวเนี้ยมันลงไปถึงชั้นพังผืดหน้าได้ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่อยากจะรักษาในชั้นที่2 คือชั้นพังผืดหน้าเนี่ย เรามี option อยู่ 2 ตัว ก็คือกลุ่มที่เป็น
ไฮฟู
HIFU หรือ Focus Ultrasound และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือตัวเป็น Monopolar RF Generation ใหม่นั่นเอง โอเค
แล้วก็ถ้าเป็นเหนือขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะเป็นแน่นอนเป็นตัว Monopolar RF ที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ ก็จะมีหลายเครื่องมือที่มันคล้ายๆกัน นอกจากจะมีตัว Thermage แล้วก็ยังมีเครื่อง Surf นะคะ โปรแกรม Surf แล้วก็มีอะไรอีกคะหมอสันที่อยู่ในท้องตลาด
มีโปรแกรม Oligio โปรแกรม Volumer นะครับ
Oligio แล้วก็ Volumer ค่ะ
โปรแกรม Tentherma ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ กลุ่ม Monopolar RF เช่นเดียวกัน
ซึ่งก็คือลองเลือกสักเครื่องใดเครื่องหนึ่งดูก็ได้ค่ะในตระกูลนี้แต่ว่าในเรื่องของพลังงานหรือว่าการเห็นผลลัพธ์มันก็อาจจะต้องเลือกเครื่องที่พลังงานที่เป๊ะจริงๆแต่จริงๆมันอยู่ในกลุ่มกรุ๊ปในกลุ่มนี้แต่
ใช่ ใช่ครับ
ไม่สามารถแบบว่าบอกได้ว่าเครื่องไหนดีที่สุดนะอันนี้ต้องไปศึกษากันเอาเอง
ใช่ ใช่ครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆดูว่านอกจากเครื่องมือที่ดีแน่นอนว่าไปดูผลลัพธ์ของการรักษาด้วยเขาเรียกว่าเทคนิคของคุณหมอในแต่ละคลินิกแล้วกันครับ
ใช่ค่ะ อ่า
ถ้าผลลัพธ์ตามเคสของเขาเนี่ยออกมาดีนะครับ แล้วก็ดูจากคลินิกที่มีความน่าเชื่อถือนะครับผมว่าเพื่อนๆก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกลับไปแน่นอน
จริงๆแล้วนอกจากเครื่องมือที่ดีแล้วอะค่ะฝีมือของแพทย์นะคะก็ต้องดีด้วยหนึ่งก็คือต้องเลือกเครื่องมือที่ดีแล้วก็ต้องเลือกแพทย์นะคะที่มีความชำนาญแล้วก็ ดูผลลัพธ์ในการรักษาประกอบค่ะก็เราก็จะได้ทั้ง3อย่างเนี้ยเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่รู้สึกว่าตรงใจกับเราที่สุด
ใช่แล้วครับอ่ะต่อไปเลยนะครับ ชั้นที่3ชั้นสุดท้าย ชั้นสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือชั้นหนังหน้านั่นเองนะครับคือสีเนื้อตาเนื้อที่เรามองกันและกันนะครับเนาะคือชั้น
อือฮึ อืม
dermis นะครับ อายุมากขึ้นนะครับ ชั้นเนี้ย กับชั้นที่2ก็คือชั้นพังผืดหน้า มันก็จะมีความเหี่ยวลง ความบางลง และความย้วยลงตามลำดับนะครับ สมัยเด็กๆ ผิวหน้าเราเหมือนกระดาษแข็งที่เราใช้วาดรูป แต่พอเราอายุมากขึ้น เปลี่ยนจากกระดาษแข็งนั้นเป็นกระดาษสาหรือกระดาษแก้วแล้วกัน มันจะมีความบางๆลง แล้วก็มีริ้วรอยยับได้ง่ายนะ
อือฮึ
ชั้นหนังหน้าก็เหมือนกันครับ เพราะว่ากลไก2ชั้นนี้คือคอลลาเจนมัน loss ไปตามวัยนะครับเนาะ ยิ่งในชั้นที่3เนี่ยมีความซับซ้อนมากกว่านั้น คือคอลลาเจนในชั้นนี้มันจะมีการสานกันระหว่างตัวอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นอิลาสตินนะครับ แล้วก็พวก hyaluronic acid ต่างๆนะครับ ชั้นนี้ก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันเลยมีหลายหัตถการที่อยู่ในชั้นนี้ด้วยครับ นอกจาก monopolar RF ที่คุณหมอมะเหมี่ยวกล่าวไป ก็ยังมี microneedling monopolar RF ด้วย
ใช่ ใช่หรือว่าตัวโปรแกรม
นะครับ
Potenza นะคะตัวนี้ก็คือจะลงตั้งแต่ชั้นบนเลยเป็นจนถึงชั้น Deep Dermis ก็คือชั้นไขมันเลยก็จะได้ในเรื่องของผิวหน้าต่างๆ fine line ขนแมวบางคนรูขุมขนกว้างหรือว่ามีหลุมสิวต่างๆเนี่ยก็จะช่วยรักษาตรงนี้ได้รวมไปถึงกระชับในเรื่องของชั้นหนังแท้แล้วก็ชั้นไขมันด้วยค่ะก็ทำให้หน้าเราดูกระชับ firm ขึ้น
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
อ่ะนอกจากเครื่องที่พูดไปก็จะมีกลุ่ม Biostimulator ที่เป็น
หัตถการฉีด
ใช่ที่เป็นกลุ่มใหญ่มากๆเลยนะครับ ซึ่ง
มีหลายตัวมากเลยในท้องตลาด
มีหลายตัวมากเลยตั้งแต่ปี 2024 มาเนี่ยผมว่าเข้าในประเทศไทยเนี่ยประมาณ 10 กว่าตัวได้ละมั้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยาตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น
ใช่
หลายยี่ห้อครับขึ้นต้นด้วยตัว S ตัว R ตัว U ตัว A อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ล้วนแล้ว target ของมันคือกระตุ้นคอลลาเจนในชั้นหนังแท้เท่านั้นนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเราทำเครื่องใหม่ๆนะครับที่ในช่วงปี
อือฮึ
2 ปีที่ผ่านมาทั้งกลุ่ม Monopolar RF ที่ออกมา 5 6 7 เครื่องนะครับ
อือฮึ
กลุ่ม Biostimulator ออกมาเป็นเกือบ 10 ตัวแล้วเนี่ยถ้าเราทำในชั้นนี้ชั้นเดียวนะครับ เพื่อนๆจะรักษาได้แค่ชั้นเดียวก็คือชั้นที่ 3 ชั้นหนังหน้าเท่านั้นเอง แล้วก็ คือมันก็ทำให้เราเสีย
ปรากฏว่าก็คือเหมือนทำไปทุกอย่างแต่ว่ารักษาอยู่ชั้นเดียว
ใช่
มันก็เลยรู้สึกว่าชั้นอื่นมันไม่ได้รับการดูแลเออทำไมทำไปตั้งหลายอย่างแล้วหน้ามันย
ถูก ยังไม่เห็นผัล
งตกหน้ามันยังหย่อนอยู่
ยังตก ใช่ครับ
เพราะว่าบางทีเราอาจจะยังไม่ได้รักษาที่โครงสร้างหน้าชั้นลึกก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ในชั้นนี้ก็ยังมีตัวเลเซอร์ตัวใหม่ที่เป็นเลเซอร์กระตุ้นคอลลาเจนอีกนะ เพราะเห็นไหมว่าไอ้ตัวชั้นที่มันออกใหม่ในปี 2024 2025 เนี่ย คือชั้นที่ 3 คือชั้นหนังแท้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออะไรมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวัตถุประสงค์ในการทำคลิปนี้ก็คือว่าเรารู้แล้วว่าหน้าเราอ่ะมันมี3 layer 3 ชั้นนะคุณหมอเหมียว
สามชั้นหลักๆอืม
ใช่ ถ้าเรามี budget ที่จำกัดนะครับ การที่เราแบ่งงบประมาณดูแลในทุกๆชั้นในทุกๆปีอะครับ เช่นเรามีงบประมาณอยู่ประมาณ 50,000 ใช่ไหมครับ เราแบ่ง
อ่า
งบประมาณชั้นที่1เนี่ยเท่านี้ ชั้นที่2เท่านี้ และชั้นที่3เท่านี้ แล้วพอครบปีหรือครบปีครึ่งรอบทำอ่ะ
อืม
เราก็ทำวนไปเท่านี้ครับ
หรือว่าอาจจะอยากจะเปลี่ยนหัตถการก็เป็นหัตถการที่อยู่ในชั้นที่เราต้องการจะรักษา
ใช่ ใช่
เป็นกรุ๊ป3กรุ๊ปใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็สามารถวนอย่างนี้ได้แล้วไม่ได้ต้องทำหัตถการเดิมๆซ้ำๆทุกปีแต่ว่าเราเปลี่ยนหัตถการให้มันอยู่ชั้นเดียวกันกับที่เราต้องการรักษาอันเนี้ยจะคุ้มค่ากับเรากับผลลัพธ์มากที่สุด
ใช่ครับ นี่แหละก็อยากจะบอกทุกๆคนนะครับ <chuckles>
ใช่ๆจริงๆคือถ้าสมมติว่ามาปรึกษาหมอเหมียวกับหมอสันเนี่ยเราก็จะ plan ให้ทุกคนล่วงหน้าอยู่แล้วค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะกับจะทำชั้นไหน plan ต่อไปอีก3เดือน6เดือน1ปีอะควรทำชั้นไหนเราสองคนก็จะมีการ plan ให้คนไข้ของเราอยู่แล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ ก็สรุปนะครับคลิปนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆรู้จักทั้งหมด 3 ชั้นผิวด้วยกันนะครับ อันแรกคือชั้นโครงหน้านะครับ อันที่2คือชั้นพังผืดหน้า และอันที่3คือชั้นหนังหน้าหรือชั้น dermis นั่นเองนะครับ
อือฮึ
การที่เรารักษารูปหน้าให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ คือการทำรักษาในทุกๆชั้นนะครับ ทำพอครบรอบชั้นที่1แล้วนะครับ ก็ step ชั้นที่2 ชั้นที่3ต่อไป แล้วพอครบรอบในแต่ละปีนะครับ ในแต่ละหัตถการก็สามารถทำวนซ้ำไปได้ หรือถ้าต้องการจะเปลี่ยนหัตถการนะครับ ก็ให้มัน scope อยู่ในชั้นผิวในแต่ละชั้นผิวที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ดูแลในทุกๆชั้น และก็เขาเรียกว่าเป็นการป้องกันความหย่อนคล้อยในทุกๆชั้นไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของโครงสร้างใบหน้านะคะมีปัญหาหย่อนคล้อยรู้สึกว่ากังวลใจแล้วก็มาปรึกษากับเราสองคนได้นะคะเพราะว่าคนที่มีในเรื่องของงบประมาณที่จำกัดเราก็จะเลือกชั้นที่ตอบโจทย์กับคนไข้ของเรามากที่สุดให้อยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกัน EP หน้านะครับ กับสาระดีๆหมอสันกับคุณหมอเหมียวครับ แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ